สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ครับ สมพร Channel ครับ ครับวันนี้หนูก็มีเรื่องราวนะครับของ เป็น รถขนวัคซีนนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งล้านโดสนะครับในวันที่สิบนะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับหนูก็มีนะครับแบงค์สิบมา นำเสนอให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นแบงค์สิบ แบงค์ที่สามนะครับตัวนี้นะครับแบงค์ที่สามนะครับ ก็นะครับค่อนข้างรูปร่าง รูปแบงค์ก็ดูสวยงามนะครับก็ ไม่เก่าเท่าไหร่นะครับ ข้างหลังนะครับก็เป็นนะครับรูป ทรงม้านะครับ แล้วก็จะมีแบงค์ยี่สิบนะครับ นี่นะครับแบงค์ยี่สิบนี้ก็ก็ถือว่าหายากมากนะครับ ท่านใดที่จะสะสมนะครับนี่ สะสมไว้นะครับ ในอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับนี่ ข้างหลังก็ทรงม้าเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ แต่แบงค์นี้นะครับจะมีจุดสังเกตนะครับเป็น ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม สมเด็จพระเจ้านะครับตากสินนะครับเดี๋ยวนะครับข้อความมันตัวเล็กนะครับ มหาราชนะครับพศ สองสองเจ็ดเจ็ดถึง สอง สองสาม น่าจะเป็นเล็กมากครับสองสาม สองห้า สองสามสองห้านี่นะครับตรงนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับแบงค์ยี่สิบนะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็นะครับ ก็พูดคุยกันได้ครับว่าจะให้หนูเท่าไหร่นะครับต้องการนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผลงานงวดที่ผ่านมานะครับที่ผม นะครับลงให้นะครับย้อนไปดู ในคลิปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าจับคู่ได้นี่ก็เข้านะครับนี่นะครับ ที่ผมนี่นะครับ แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆนะครับนี่ ย้อนไปดูได้เลยนะครับที่หนูทำให้ไว้นะครับในคลิปนะครับ ก็จะมีถ้าจับคู่ก็ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ได้เต็มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็น งวด ของวันที่สิบหก เมษายนนะครับสองพัน ห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ วัคซีนนะครับเข้ามาแล้วจำนวนนะครับ หนึ่งล้านโดสนะครับตอนนี้นะครับเข้าเมื่อวานนะครับ จะมีการกระจายนะครับไปทั่วนะครับเพื่อให้ได้รับวัคซีน ป้องกันนะครับตอนนี้ ยิ่งระบาดหนักนะครับ เดี๋ยวนะครับหนูจะพามาดูนะครับภาพการไปรับนะครับกันก่อนนะครับ นี่นะครับภาพไปรับมานะครับจากสนามบินนะครับ ก็มีนาย นายแพทย์ทวีสินนะครับถ้าถ้าดูไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ นะครับไปรับมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันก่อนนะครับเป็น เลขบาร์โค้ดนะครับ ของ ตู้นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตู้ที่ออกสื่อนะครับเป็นตู้แรกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตู้ของวัคซีนนะครับว่าจะมีนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ ตัวเลขข้างตู้ขนวัคซีนนะครับก็จะมีนะครับ เก้าเก้านะครับ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็ ศูนย์แปดสามสามนะครับแล้วก็จะมี ตรงข้างล่างตู้นะครับจะมีศูนย์ศูนย์สามนะครับ แล้วก็จะมีนะครับฝั่งอยู่ด้านขวามือนะครับจะมี เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งนะครับ ตัวเลขข้างบาร์โค้ดนะครับ ก็จะมีนะครับเก้าเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แปดสามสามนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับป้ายทะเบียน รถขนกันบ้างนะครับ ป้ายทะเบียนรถขนน่าจะเป็นนะครับรถรุ่นมิตซูนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ เหลืองนะครับที่แอดมองเห็นนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับก็จะมีนะครับ เป็นป้ายนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับ วิเคราะห์กันเลยนะครับ จะมีเจ็ดศูนย์แล้วก็นะครับ หนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับ แนวทางนะครับในการ เสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หนูก็ขอรบกวนนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์ตรงนิ้วโป้งชี้ขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์ท่านใดมีกลุ่มนะครับก็แชร์ลงกลุ่มลงหน้าเฟซนะครับ และที่สำคัญนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเลื่อนไปตรงทั้งหมดนะครับ เพื่อนะครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนจากคลิปของหนูนะครับ แล้วก็รับชมคลิปหนูนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจนะครับ ทุกกำลังสนับสนุนนะครับ หนูก็มีแต่ข้อมูลนะครับมาฝากพ่อพ่อแม่แม่อีกเช่นเคยนะครับ ขอให้นะครับ พ่อพ่อแม่แม่รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เพราะว่า เชื้อก็กำลังระบาดนะครับ เอาละครับ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สิบนิ้วนะครับประกบ พนมมือยื่นยื่นสุดศอกนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ